อ่ะอาจารย์ศิโรตม์ มุมมองเดียวกันหรือว่าตรงข้ามเลยในมุมมอง
เสี่ยงเนี่ยเสี่ยงแน่นอนนะครับผมว่าทุกคนรู้ว่าเรื่องนี้เสี่ยงแน่เพราะว่าก็
ครับ
คุณอนุทินหรือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยความนิยมต่ำ
ครับ
นะครับพรรคประชาชนเนี่ยความนิยมสูงสุดคนเลือก14 ล้าน รองมาในตัวเลขก็คือเพื่อไทย10 ล้านตอนนี้อาจจะเหลือไม่ถึงแล้วแต่ว่าถ้าเทียบกับพรรคภูมิใจไทยซึ่งคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เท่าไหร่นะพี่ล้านหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ก็ถือว่าต่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่พรรคอันดับหนึ่งคือพรรคประชาชนซึ่งมีคนเลือก14
ครับ
ล้านเนี่ยไปโหวตนายกจากพรรคซึ่งมีคนเลือก1 ล้านเนี่ยยังไงก็เป็นความเสี่ยงแน่นอนนะครับ
ครับ
ตัวพรรคภูมิใจไทยเองคนไม่ชอบนะครับแข่งในกรุงเทพแพ้ตลอดความเสี่ยงยิ่งสูงนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ความเสี่ยงยิ่งสูงเนี่ยนะครับผมว่า เขาก็เดิมพันสูง
ครับ
นะครับแล้วสำหรับผมในการคือไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครไม่รู้หรอกว่าการที่พรรคประชาชนไปโหวตให้อนุทินในความเสี่ยงสูงผมว่าทุกคนรู้
ครับ
ยามในพรรคก็รู้
อืม
นะครับแล้วสำหรับผมเนี่ยในเมื่อมันเป็นเรื่องที่คนรู้แล้วเขากล้าเนี่ยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยก็คือเขามีความกล้าหาญ
ครับ
นะครับผมเข้าใจว่าเรื่องนี้ในพรรคเองก็มีการคุยกันนะครับว่า ถ้าไปโหวตเนี่ยนะชาวบ้านด่าเรานะ
ครับ
พวกสสเขตนี่กังวลกันมากว่าบางคนก็เคยตรวจสอบคนบางต่างที่มีโอกาสจะเป็นรัฐมนตรี
ครับ
นะครับแต่ว่าก็มีบางคนในพรรคบอกว่าการที่เราคิดว่าเราจะโดนชาวบ้านด่าเนี่ยแหละมันคือการสะท้อนว่าเราเนี่ยเล่นการเมืองเพื่อตัวเราเองมันถ้าเราไม่คิดแบบนี้ล่ะ
ครับ
เราคิดแบบนี้ว่าเราจะเอาการยุบสภาเป็นที่ตั้งโจทย์มันมีอยู่แค่นี้ว่ายุบสภาเนี่ยเลือกใครนะครับมีโอกาสยุบสภาซึ่ง ในแง่ตัวเลขเนี่ยนะครับผมก็ยังรู้สึกว่าเลือกอนุทินมีโอกาสยุบสภาได้มากกว่าคือตัวเลขมันมีอยู่แค่นี้
ครับ
นะครับคือ ตอนนี้คนเอา2โจทย์มาปนกัน 1เชื่อว่าอนุทินจะยุบสภาไหมนั่นคือโจทย์หนึ่งนะ
อืม ครับ
กับอีกโจทย์หนึ่งคือระหว่างอนุทินกับเพื่อไทยใครเลือกใครมีโอกาสยุบสภา
อืม
นะครับ2โจทย์นี้ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
อนุทินเชื่อว่าอนุทินจะยุบสภาไหมเนี่ยผมว่าถามทุกคนก็ไม่มีใครเชื่อแต่ว่าคุณต้องมองจุดนี้ด้วยเอาอนุทินกับชัยเกษมมาเทียบกันเนี่ยผมว่าความคำตอบจะต่างกันแล้วนะครับนั่นคือว่า
ครับ
คิดแบบพรรคส้มเขาก็พูดชัดเจนว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีของตัวเองเต็ม
ครับ
140นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด โหวตให้คุณชัยเกษมเป็นรัฐบาลนะครับคุณทักษิณความพยายามในการดีลผมว่าไม่หายหรอกนะครับวันนี้หมอบก็จริงแต่ว่าพอแกได้เป็นรัฐบาลเนี่ยลีลาของแกในการดีลมันกลับมาหมดแน่แกก็จะไปเที่ยวชวนคนนั้นคนนี้มาเพราะ140ของเพื่อไทยนะครับถ้าบวกพรรคร่วมรัฐบาลอื่นเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็ยังเชื่อว่าคุณทักษิณอาจจะไม่ยอมให้ยุบสภาเพราะว่าเขาเสียประโยชน์โดยตรง
ครับ
นะครับทีนี้คุณอนุทินเนี่ยพรรคเขาก็ต้นทุนต่ำนะครับสสมีประมาณ70นะครับดังนั้น พรรคประชาชน
ครับ
โอกาสคุมมันมากกว่าจริงๆในแง่ตัวเลขมันเป็นอย่างนั้นเพราะ
อาจารย์ยังมองว่าเลือกคุณอนุทินคือช้อยที่โอเคแหละมันดูรับไม่ได้แต่ว่าต้องเลือกถูกไหม
ก็ตัวเลขตัวทางเลือกมันมีอยู่แค่2ทางครับคุณไม่เลือกอนุทินก็ชัยเกษม
ครับ อือฮึ
ยกเว้นคุณจะบอกว่างั้นก็ไม่เลือกนายกไปเลย
ครับ
ก็ให้ภูมิธรรมรักษาการคนก็จะด่าอีกคนก็บอกเฮ้ยถ้าไม่เลือกภูมิธรรมได้รักษาการก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งด่าอีกเพราะฉะนั้น
อืม ครับ ครับ
เมื่อตัวเลขมันเป็นอย่างนี้นะครับมันก็ ก็ขึ้นอยู่กับว่าพรรคประชาชนจะประสบความสำเร็จไหมในการใช้กลไกสสเขาในการคุม
ครับ
นะครับอันนี้คือข้อที่1นะข้อที่2นะครับแน่นอนว่า เลือกอนุทินโดนด่าแต่หลังจากนี้คือการวางระยะห่างให้คนเห็นแล้วว่าระหว่างพรรคประชาชนกับภูมิใจไทยจะมีระยะห่างกันหรือเปล่า
อืม อืม
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นพรรคประชาชนต้องทำให้เห็นเพราะว่าวันนี้คนคิดว่าโหวตอนุทินเท่ากับเป็นรัฐบาล
ครับ อืมไม่ใช่
ผมเชื่อว่าคนครึ่งประเทศก็ยังไม่เข้าใจว่าโหวตอนุทินไม่ได้ไปเป็นรัฐบาล
อา
งั้นพออนุทินตั้งครม.เนี่ยจะเกิด2ข้อ
ครับ
ข้อ1คนด่าครม.อนุทิน
อาแล้วแต่คนก็จะลามมาด่าส้มไหมอาจารย์
คนก็เห็นว่าส้มไม่ได้ร่วมครม.
อาจารย์เชื่อว่าแนวนี้จะมามากกว่านะ
ใช่คนส้มไม่ได้ร่วมครม.เพราะฉะนั้นเมื่อส้มไม่ได้ร่วมครม.เนี่ยนะครับคนเลือกครม.คืออนุทิน
ครับ เออ
อันนั้นคือข้อที่2ที่มันจะเกิดคู่ขนานกันนะ
อืม
แล้วข้อที่3หลังจากนั้นคือบทบาทของพรรค ประชาชนในการเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ
ในการตรวจสอบครม.ในเข้มแข็งไหม4ที่สำคัญด้วยเหมือนกันคือบทบาทเพื่อไทยในการเป็นฝ่ายค้านเข้มแข็งไหม
ครับ
ถ้าพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านที่เข้มแข็งนะครับ
อืม
การคุมรัฐบาลอนุทินจะทำได้ง่ายมากเพราะว่าวันนี้เสียงมันอยู่ที่ประมาณ140พอๆกันนะครับ
ครับ อืม
เพื่อไทยก็140พรรคประชาชนก็ประมาณ140นะครับอนุทินหน้าตักของเขาเน็ตๆนะครับรวมพวกที่ไปอยู่กับเขาแล้วก็ 140เพราะฉะนั้นมันจะคานกันอยู่อย่างนี้ดังนั้นเมื่อมันคานกันอยู่อย่างนี้อนุทินจะเป็นนายกที่ตัวลีบทั้งในรัฐบาลแล้วก็ในสภา
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าเสียงของเขาเน็ต
อืม
140เขาถูกล้มในสภาได้ทุกวัน
ครับ
ทุกวัน พุธทุกวันพฤหัสจะเป็นวันที่อนุทินไม่มีความสุขในชีวิต
ถ้าจะเบี้ยว
ถ้าเขามาสภาปุ๊บเนี่ย
อา
ถ้าเพื่อไทยพรรคประชาชนจับมือกันล้มนายกได้ทุกพุธและพฤหัส
ครับ
เพราะสองฝั่งคือฝ่ายค้านเนี่ยสส300มันล้มนายกได้ล้มองค์ประชุมได้ทุกวันทุกวันพุธและพฤหัสนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพรรคประชาชนจะเอายังไงกับเรื่องนี้และเพื่อไทยจะเอายังไงถ้าประชาชนเอาจริงนะครับเพื่อไทยเอาจริงในการตรวจสอบผมว่าอนุทินก็ไม่กล้าเบี้ยว คุณจะเจอสภาล่มรายสัปดาห์ ไหวไหมครับ
อืม
เพื่อไทยเนี่ยล่มแบบอาทิตย์ละหนนี่หนักแล้วแต่เคสคุณอนุทินเนี่ยสภาล่มได้นะครับอาทิตย์ละ2วันเลยนะครับ
ครับผมถามอาจารย์ย้อนไปคือผมพยายามจะนึกภาพนะว่าเลือกคุณอนุทินปุ๊บ
อืม
นะเขาก็จะไปตั้งคณะรัฐมนตรีตั้งครม.นะ
อืม
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยจะเป็นไปได้ยังไงว่าส้มจะไม่เกี่ยวข้องคือในเมื่อมอบอำนาจให้กับคุณอนุทินไปคุณอนุทินเลือกรัฐมนตรีมาได้รัฐมนตรีหน้าแบบที่เราเห็นกันในหน้าสื่อนะอาจารย์นี่ไงส้มจะรับผิดชอบยังไงหรือว่าไม่จำเป็นในมุมมองของอาจารย์คือเขาก็มาเป็นฝ่ายค้านเลย
อืม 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 เขาเป็นฝ่ายค้านนี่ครับเมื่อเขาเป็น
อืม
คือโอเคคนอาจจะด่าได้ว่าคุณไปเลือกอนุทินแล้วทำให้อนุทินไปเลือกคนที่ไม่ดีแต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้อนุทินจะเลือกคนแบบไหนนะข้อที่ 1นะ
ครับ อืม ครับ
ยังไม่รู้อันที่ 2คือว่าปัจจัยเสริมก็คือว่าคือพอพรรคประชาชนไม่ได้อยู่ในครม.
ครับ อืม
ใช่ไหมครับปกติระบบโควต้าเนี่ยมันก็แบ่งกันตามจำนวนสสนะครับตอนนี้ของคุณอนุทินเน็ต
ครับ อืม
140ของพรรคประชาชน140 ทหารแบ่งเก้าอี้กันนะครับก็พรรคประชาชนมีโอกาสได้เก้าอี้ครม.
ครับ อืม
18 เก้าอี้นะแต่เขาไม่รับเลย
อือฮึ ครับ
การที่เก้าอี้ครม. 18 เก้าอี้ซึ่งพรรคประชาชนไม่รับ
อืม
มันคือสิ่งที่คุณอนุทินจะต้อง ใช้โอกาสเนี้ย
อืม
นะครับเป็นโอกาสทางประวัติศาสตร์ซึ่งจะเกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิตคุณอนุทินนะ
ครับ
เป็นคนซึ่งมาอันดับ3นะครับเป็นคนซึ่งมาอันดับ3 ได้เป็นนายก
ครั้งเดียว <chuckles> ครับ ครับ
คุณอนุทินไม่มีวันชนะที่1อยู่แล้วทุกคุณอนุทินรู้โอกาสเดียวในชีวิตของคุณอนุทินคือคราวนี้คือเป็นพรรคอันดับ
อืม ครับ
3แล้วได้พรรคอันดับ1โหวตให้
อืม
นะครับอันดับ3ได้เป็นนายกนี่คือโอกาสทองครั้งที่1นะ
ครับ
โอกาสทองครั้งที่2คือเป็นพรรคอันดับ3ซึ่งได้พรรคอันดับ1โหวตให้
อืม
โอกาสทองครั้งที่3คือพรรคซึ่งโหวตให้ไม่ขอตำแหน่งรัฐมนตรีเลยไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
นับโอเคมันอาจจะมีการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยเคยมีในยุคหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์แต่ถึงขั้นที่พรรคอันดับ1โหวตให้พรรคอันดับ3แล้วไม่อยู่ครม.เลยเนี่ยไม่เคยมีแน่นอนเพราะฉะนั้น18ที่นั่งซึ่งพรรคประชาชนไม่เอาเนี่ยนะ
ครับ อืม
มันขึ้นอยู่คุณอนุทินแล้วไง
อืม
ถ้าคุณตั้งคนดีคนเก่ง
ครับ
นะครับภาพคุณอนุทินเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืมอาจารย์
นะครับแล้วเสียงด่าพรรคประชาชนก็จะเบาลง
อ๋อคืออาจารย์กำลังจะมองว่ากลไกทั้งหมดเนี่ยพรรคประชาชนควบคุมได้ ประมาณหนึ่ง
ผมคิดว่าเขาพยายามออกแบบกลไกในการควบคุมเพราะมันต้องเลือกไงครับ
อืม ครับ
ถ้าเขาเลือกชัยเกษมเขาคุมคุณคุมทักษิณได้ไหมครับ
อาๆ
พรรคเพื่อไทยยังคุมทักษิณไม่ได้เลยครับ
อืม <chuckles>
คุณทักษิณคุมตัวเองได้ไหมครับวันดีคืนดีไทยรักษาชาติ
ครับ
นะครับแคนดิเดตนายกทำพรรคโดนยุบนะครับคุณทักษิณคุมตัวเองไม่ได้พรรคเพื่อไทยคุมทักษิณไม่ได้
อืม อืม
คุณทักษิณทำลายตัวเองทุกครั้งเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดว่าโหวตชัยเกษมแล้วพรรคประชาชนคุมได้นะครับ พรรคประชาชนคุมเพื่อไทยไม่ได้
อา
แล้วเพื่อไทยก็คุมทักษิณไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนคุมไม่ได้ถ้าอยู่ในจักรวาลเพื่อไทย
ครับ โอ้โฮ
มันไม่มีใครคุมทักษิณได้
ไอ้ข้อเสนอสุดท้ายเขาเนี่ยว่าโหวตคุณชัยเกษมเป็นนายกยุบสภาทันทีอาจารย์ก็ไม่เชื่อ
เห็นสภาพอาจารย์ชัยเกษมพูดไหมครับ
อืม
แกมานั่งอ่าน iPad นะครับ
ครับ
คุณเชื่อคนที่พูดเรื่องยุบสภาโดยนั่งอ่าน iPad ไปเรื่อยๆไหมครับ
อืม
แล้วเพิ่งมาพูดเรื่องนี้ในวันสุดท้ายอ่ะเป็นผมผมก็ไม่เชื่อถ้าผมเชื่อผมก็โง่มันเหมือนกับเราซื้อของออนไลน์อ่ะนะครับ
อืมๆ ครับอาจารย์
มันมีบริษัทหนึ่งเคยขายของออนไลน์ให้เราแล้วมันเบี้ยวมาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วมีอีกบริษัทหนึ่งนะครับยังไม่เคย
ครับ
นะครับเราก็ต้องคิดว่าไอ้บริษัทที่เคยขายแล้วเบี้ยวอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยไม่เคยขายแล้วเบี้ยวแล้วเราจะเลือกใคร
อืม
ไอ้บริษัทที่เคยขายแล้วเบี้ยวพอเห็นเราจะไม่สั่งซื้อของ
อืม
ก็มีโปรเพิ่ม
ครับ
นะครับเดิมเป็นโปรแบบนะครับ ยุบสภา
อืม
ตามอัธยาศัยก็เป็นโปรแบบยุบสภา4
ครับ
เดือนตอนจบเป็นยุบสภาทันทีอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ผมว่าโปรมันไฟลุกจนพิรุธเนี่ย
ครับ
มันเป็นโปรที่มันไม่น่าเชื่อถือไงแล้วก็ตัวคนที่ออกมานำเสนอโปรเนี่ยก็แบบ ก็พูดตลอดว่าพรรคก็ไม่ได้คุยกับผมผมเป็นเพียงตุ๊กตาแล้วผมจะเชื่อยังไงไง
ครับ
การประกาศยุบสภาครั้งแรกประกาศโดยแอดมินเพจนะไม่ใช่ชัยเกษม
อืม
ทุกวันนี้ชัยเกษมก็ไม่เคยไปขอเสียงพรรคประชาชน
ครับ
คุณทักษิณตอนที่ไปขอเสียงธนาธรเนี่ยนะครับเขาเสนอเรื่องยุบสภาทักษิณก็ไม่เอา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นบริษัทเพื่อไทยในการขอเสียงโหวตเนี่ยมันไม่ได้แสดงความจริงใจในการขอเสียง
อืม
นะครับเขามีความพยายามดีลตลอดเวลาอย่างที่พี่ถึกพูด
ครับ
จะให้ทำยังไงในเมื่อเพื่อไทยเป็นแบบนี้
อืม
ผมว่าถ้าจะด่าใครเนี่ยนะครับที่ทำให้พรรคประชาชนต้องเลือกภูมิใจไทยเนี่ย
อืม
ด่าทักษิณ
อืม
นะครับคุณไม่ได้มีความตั้งใจในการยุบสภาตั้งแต่ต้น
ครับ
คุณคิดแต่ว่ายุบแล้วกูแพ้แล้วกูแพ้
อา
นี่คือ mentality เพื่อไทยที่คนทั้งประเทศก็รู้
คือเขาจนกระดานจนถึงค่อยหมอบแบบนั้นไหมอาจารย์
ใช่ ทุกคนก็รู้ว่าทักษิณไม่ยอมยุบสภาเพราะรู้ว่าเขายุบแล้วแพ้
ครับ
มีใครไม่รู้มั้งครับว่ายุบคราวนี้เพื่อไทยไม่ยุบเพราะรู้ว่าตัวเองแพ้เพราะฉะนั้นไอ้คำประกาศว่ายุบนาทีสุดท้ายเนี่ยมันคือโปรไฟไหม้ซึ่งมันไม่น่าเชื่อถือแล้ว
อืม อืม
มันเหมือนกับอย่างที่เก่งบอกครับคือเป็นห้างที่ใกล้เจ๊งอ่ะแล้วบอก
อา
มีร้านรองเท้าร้านหนึ่งผมเห็นบ่อยๆเลยแบบ
ๆครับ
ลดราคาทั้งร้าน
อือฮึ
นะครับไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังมีป่ะมีร้านหนึ่งที่แบบลด 80% ทั้งร้านแล้วเห็นแปะป้ายหน้าร้านอย่างเงี้ย20
อืม
ปีแล้วอะ พี่นึกออกใช่ไหมเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า
<laughs> เออๆๆ
พรรคเพื่อไทยวันนี้คือแบบร้านรองเท้านั้นเลยอะ
เออ
ลดทั้งร้าน 80% ปิดกิจการ20 ปีแล้วเนี่ยไปทีไรร้านแม่งอยู่ที่เดิมตลอดเลยอะ
เออ เออซึ่งร้านนั้นคนก็ไม่ค่อยเข้า ครับ
ก็มันลดจนพิรุธเนี่ย
อาผมถามอาจารย์แบบนี้แต่ว่าถ้าไม่ถ้าหรอกนะกำลังจะเลือกแล้วเนี่ย เขาเลือกคุณอนุทินส้มเลือกคุณอนุทินมีความเสียหายที่จะเกิดขึ้นบ้างไหม
มีครับคนด่าแน่นอนคุณไปเลือกคนที่คนไม่ชอบยังไงเขาก็ด่าคุณแต่ในสุดแล้วเนี่ยนะครับมันก็คือการฟื้นฟูความเสียหายเลยว่าหนึ่งกลไกคุมคุณได้หรือเปล่าคือวันนี้คนไม่เห็นภาพหรอกเพราะว่า
อืม ครับ อืม ครับ
คนเข้าใจว่าเลือกใครเป็นนายกต้องไปเป็นรัฐบาลเพราะหนึ่งนะครับเมื่อมีการตั้งครม.เนี่ยคุณก็เห็นว่าอ้าวเท้งก็ไม่ได้เป็นนี่ว่าก็เป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิม
อืม ครับ ครับ
สิริกัญญาก็ฝ่ายค้านเหมือนเดิมวิโรจน์ก็ฝ่ายค้านเหมือนเดิมเรื่องนี้ก็จะเบาลง
อืม
นะครับสองนะครับถ้าพอเป็นฝ่ายค้านแล้วการตรวจสอบครม.เป็นไปอย่างเข้มข้น
ครับ อืม
เรื่องนี้ก็จะเบาลง
อือฮึ
นะครับสามถ้าพรรคเพื่อไทยช่วยตรวจสอบด้วยเนี่ยเรื่องนี้ก็จะเบาลงไปอีก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่พรรคประชาชนต้องทำให้คนเห็นนะครับส่วนคุณอนุทินถ้าเบี้ยวอันนั้นเป็นปัญหาของคุณอนุทินเอง
อืม ครับ อาไม่คิดว่าส่งผลมาถึงส้มเหรอเช่นถ้าเบี้ยวถ้ารัฐธรรมนูญไม่แก้ยุบสภาไม่แน่ใจว่า4เดือนหรือเปล่านะอาจารย์เบี้ยวคนจะกลับมาด่าส้มไหมเนี่ยโอ้โฮไม่เห็นกำกับอะไรได้เลย
เต็มที่สุดที่คุณจะด่าส้มคือมึงแม่งโง่มึงโง่สองรอบแต่คุณด่าเขาเป็นคนเฮี้ยไม่ได้
อืม อืมอืม
เพราะเขาไม่ใช่คนเบี้ยวอย่างมากคือคุณด่าเขาว่าคุณมันโง่
อืมโดนหลอก
ถูกเพื่อไทยหลอกแล้วถูกภูมิใจไทยหลอก
ครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.